สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเริ่มทำงาน อ่า วันแรกนะครับ เป็นวันเริ่มทำงานวันแรกก็ โอ้ หลายอย่างเหมือนกันครับ เพราะว่าหยุดกลับต่างจังหวัดไปสงกรานต์ <laughs> เออ หยุดกลับต่างจังหวัดไปสงกรานต์เป็นอาทิตย์นะครับ เออ เป็นอาทิตย์ว่างั้นเถอะ คืออาทิตย์หนึ่งนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ ก็คือท่องเที่ยวตามหมู่บ้านตามชุมชน พูดคุยกับญาติผู้ใหญ่ พูดคุยกับญาติพี่น้อง แล้วก็ไปดูทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ตามสภาพ อ่า แล้วก็คุยกับหมู่บ้านกับคนในหมู่บ้านในชุมชนต่างๆที่เคยรู้จักมักคุ้นกัน ทีนี้โอ้โหไม่ได้ทำฮะ ก็คือคุยกินนอนอย่างเดียวร้อนมากด้วยฮะ ทำอะไรก็ไม่ได้นะ ทีนี้พอกลับมาวันทำงานเนี่ยโอ้โหต้องเตรียมงานนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมสอน เอ่อ นักศึกษาภาคพิเศษหรือว่าภาคสมทบ วันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ <laughs> เออ ก็เตรียม เตรียมเยอะเลยฮะ เพราะยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ สองก็คือเตรียมที่จะไปบรรยายให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อ่า เกี่ยวกับการบริหารกิจการและก็ธรรมาภิบาลนะครับ แล้วก็อันที่สามคือเตรียมที่จะทำหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตในระดับปริญญาโทนะ ในระดับปริญญาโทให้กับผู้ที่สนใจนักการเมือง นักการเมืองท้องถิ่น ผู้บริหารองค์กรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ค่อนข้างดูเอกสารค่ะเยอะมากเลยค่ะต้องเตรียมเยอะมาก แล้วก็ต้องเตรียมงานเตรียมพิมพ์งานพิมพ์เอกสารตัวเองด้วย เยอะแยะไปหมดครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นภาระแล้วก็เป็นหน้าที่มีความสุข <laughs> เออ มีความสุขกับการทำงาน อะไรก็ตามนะครับ ที่เราทำแล้วมีความสุข ทำแล้วเกิดความพอใจ สิ่งนั้นแหละครับ เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วนะ เพราะว่างานเราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้เงินได้ทองมาจุนเจือตัวเอง จุนเจือครอบครัว ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อ่า ส่วนการพัฒนาการต่างๆนั้นนะเป็นเรื่องของเรานะ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ เราจะไปปัดความรับผิดชอบไม่ได้ว่าโอ้ยฉันมันธุระเยอะเหลือเกิน ฉันมันงานยุ่งเหลือเกิน อันนี้ก็ยุ่ง อันนั้นก็ยุ่ง ทำไม่ทัน ทำไม่หวาดไม่ไหว ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะปัดความรับผิดชอบเหล่านั้นได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละก็เป็นคติเตือนใจนะครับว่ามีงานดีกว่าไม่มีงาน <laughs> เออเราต้องคิดว่ามีงานดีกว่าไม่มีงาน งานที่เราทำเป็นความภาคภูมิใจ งานที่เราทำเป็นความสุขงานที่เราทำนั้นเป็นการพัฒนาไม่ทำให้เรานั้นหยุดอยู่กับที่ไม่ทำให้เรานั้น ก้าวต่อไม่ได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองหลายๆประเด็นนะครับในยุค ใหม่หลังจาก โควิดมันหายไปนาน สองสาม ปีมาแล้วเนี่ยเราต้องขยับและพัฒนาตัวเองให้เกิดการเรียนรู้เกิดการพัฒนาให้เกิดการเท่าเทียมเพราะสังคมยุคใหม่สังคมโลกของเทคโนโลยีต่างๆนั้นมันก้าวหน้าไปไกลมากแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องก้าวให้ทันไม่ว่าจะเป็นก้าวทันเทคโนโลยีก้าวทันกระแสการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเศรษฐกิจ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะฮะคือ เรื่องของ สภาพแวดล้อมเนี่ยอันนี้ยังมีคนกล่าวถึงน้อยมากเนาะสภาพแวดล้อมปัจจุบันนี้ เมืองไทยเราซึ่งเมื่อประมาณสัก สามสี่ ปีมานี้เราได้ยินเรื่องของ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มระบาดเข้ามาแต่ช่วงหลังๆมาก็หายไปฮะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมีช่วงหนึ่งมาเยอะมากแล้วมีช่วงหนึ่งก็หายไปนะถ้า พี เอ็ม สองจุดห้า มาช่วงที่ ความร้อนมาด้วยเนี่ยโอ้โหตายแน่ <laughs> ทั้งฝุ่นทั้งความร้อนโลกร้อนนะฮะอันนี้ก็จะเข้ามา เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของคนเรามากขึ้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละก็จะควรจะตระหนักนะนักการศึกษาทั้งหลายนัก รัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ นักบริหารต่างๆควรให้ความสนใจ เกี่ยวกับสภาพ ภูมิประเทศภูมิอากาศ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะนอกจากเทคโนโลยีแล้วเรื่องของ สภาพภูมิอากาศหรือว่า ภูมิ ภูมิรัฐศาสตร์นะภูมิรัฐศาสตร์หรือว่า ภูมิอากาศด้วยนะฮะภูมิอากาศด้วยก็จะมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาต่อการขับเคลื่อน ประเทศชาติไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเราก็หวังว่าเด็กรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ นักการศึกษา ก็ควรจะให้ความสนใจศึกษาอย่างจริงจัง อย่างรู้ถึงแก่น เพื่อที่จะมาแก้ปัญหาในอนาคต ครับสวัสดีครับ